10% 5 บาท 4% 2 บาท ก็ต้องเป็น52ในความเป็นจริง ถ้าลด 500,000 ปีต่อไปก็ต้องเป็น 520,000นี่คือราคาฐานของรถแบบนี้นะครับ แต่ในเรื่องของความสวยงาม ความมีคุณค่าในเชิงศิลปะ ก็อาจจะทำให้ราคามันไหลขึ้นไปอีกเป็นล้าน 2 ล้าน 3 ล้าน เพราะรถพวกนี้นี่จริงๆเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนมือกันบ่อยๆนะ เพราะงั้นเนี่ย เขาไม่สนใจหรอกว่าฐานลูกค้าจะมาซื้อเขามีเยอะไม่เยอะนะ คนจะเล่นรถพวกนี้ ก็ต้อง ทำใจจุดหนึ่งนะ ถ้าทำเพื่อซื้อขายเป็นการพาณิชย์เนี่ยมันไม่ใช่ นะ ซื้อขายกันด้วยความสุขซะมากกว่านะครับ ราคาก็ตั้งเอาตามความพอใจ ถ้ามันเป็นไปได้ มันก็ต้องมีประวัติมีโปรไฟล์ support นะ มันถึงจะเป็นอย่างนั้น นะครับ สนใจชอบใจก็ ลองติดต่อกันดู ครับ นี่